ช่วงนี้ยังอยู่กับรายการ Key to Success ครับ เราจะนำพาทุกท่านไปรู้จักกันต่อครับ กับทายาทธุรกิจทั้ง สาม ท่าน ว่าเขามีวิสัยทัศน์อย่างไรในการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีนไปรับชมกันเลยครับ
มาถามถามเอกต่อนะครับว่าทันทีที่ที่เรามองว่าเราคงจะไม่ไปหางานที่อื่นแล้วล่ะ และเราก็คงจะเลือกทำธุรกิจที่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ เราเริ่มต้นทำงานยังไง เพราะว่าการทำงานกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นวัยรุ่น ต้องยอมรับว่าวัยรุ่นยังมองธุรกิจเครือข่ายเป็นเรื่องไกลตัว สิ่งที่เป็นความฝันของวัยรุ่นทั่วๆไปก็คือการหางาน การได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองสนใจ เอกเริ่มต้นยังไงถึงสามารถนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้กับคนใกล้ตัวได้
จากจุดเริ่มต้นครั้งแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือทำยังไงให้พูดเรื่องกิฟฟารีนได้ ให้ทำกิฟฟารีนเป็นเอง โดยที่ไม่ให้พ่อกับแม่ไปด้วย
ครับ
<laughs> ก็คือถ้าเราจะไปชวนเพื่อนในวัยเดียวกัน ไม่อยากให้พ่อกับแม่ไป กลัวพ่อกับแม่ไปบังคับ หรือไปตื้อหรือไปพยายามให้เขาทำกิฟฟารีน แล้วก็เกรงใจเพื่อนๆแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นตอนแรกก็พยายามเรียนรู้เรื่องแผนหรือการสาธิตสินค้าเองทั้งหมด แล้วก็ออกทำงานเองนะครับ ในช่วงแรกเพื่อนสมัครทุกคนเลยครับ เยอะมากดีใจมากครับ เพื่อนสมัครกิฟฟารีนสมัครกิฟฟารีน แต่ไม่มียอดธุรกิจเกิดขึ้นนะ ไม่
สมัครเยอะมาก
สมัครเยอะมากครับ
ครับ
ในเมื่อไม่มียอดธุรกิจเกิดขึ้นก็เริ่มมองออกแล้วว่า คือพอชวนเพื่อนบอกให้ซื้อของ เพื่อนบอกว่าพ่อกับแม่เขาซื้อเข้าบ้านแล้ว แต่ว่าเขาไม่มีตังค์เขากินเหล้ากินเบียร์ได้ แต่ไม่ซื้อของอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มมองออกแล้วว่าคนที่จะมีกำลังซื้อหรือตัดสินใจซื้อของน่าจะเป็นพ่อกับแม่ของเพื่อน ผมก็เลยข้ามไปหาพ่อกับแม่ของเพื่อนนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดเอ่อเพื่อนคนนี้สมัครไว้แล้ว ถ้าแม่ซื้อของใช้เนี่ยเพื่อนตรงคนนี้จะได้ประกันอ่าก็จะได้ปันผลคืนแบบนี้เล่าให้พ่อกับแม่เพื่อนฟัง พ่อกับแม่ของเพื่อนก็ซื้อของในชื่อของลูกของเขานะครับ ก็เริ่มจับทางถูกตั้งตั้งตั้งแต่นั้นนะครับ เริ่มจับทางก็ก้าวหาครูบ้างอาจารย์บ้างนะครับ แล้วก็พวกพ่อกับแม่เพื่อนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม ก็เริ่มต้นจากเพื่อนแล้วก็เป็นพ่อกับแม่เพื่อนตอนเราไปหาพ่อแม่เพื่อนเราเนี่ย
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเรา เขามองเราหรือเขาคุยกับเราเนี่ย ข้อโต้แย้งเยอะไหม คำถามเยอะไหม หรือ หรือ หรือเขาส่งเสริมสนับสนุนเราไปเลย
ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสนับสนุนมากกว่า เหมือนกับเด็กคนนึงอยากทำธุรกิจนะครับ เด็กคนนึงอยากจะมีรายได้เนี่ย ผู้ใหญ่หลายๆคนก็อยากสนับสนุนอยู่แล้ว
เอ็นดูเขาก็เอ็นดู
ครับ
อ่านะครับ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าปัญหาเนี่ยมี แต่พอพอมีปัญหากลับมาเนี่ย ผมจะโทรศัพท์เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อย่างเช่น อาจจะถ้าเป็นฝ้าใช้ตัวไหน ถ้าเป็นโรคนี้กินอะไรเนี่ย คือผมไม่มีข้อมูลที่เยอะขั้นตอนแรกๆเนี่ย ก็จะโทรกดโทรศัพท์โทรหาเดี๋ยวนั้นต่อหน้า ต่อหน้าพ่อกับแม่ของเพื่อนเลย
โทรหาใครคะโทรหา
โทรหาพ่อกับแม่
อ๋อในที่สุดก็เลี้ยวกลับมาหาพ่อกับแม่ตัวเองอีกทีหนึ่ง
ครับ <laughs>
ก็คือทุกอย่างพยายามโทรหาแต่แต่ไม่ให้ไปด้วย
แรกๆไม่ให้ไป
เออ
ไม่ให้ไปด้วย
ครับ
ตอนหลังชวนเพื่อนไปแต่เลี้ยวไปหาพ่อกับแม่เพื่อนแล้วก็เลี้ยวกลับมาหาพ่อกับแม่ตัวเองอยู่ดี
ใช่ครับเพราะมันรู้สินค้าไม่หมดนะเพราะถามกันมาก็จะโทรถามเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แล้วพอเรามาทำเนี่ยเท่ากับว่าเราตอนนี้เรายังไม่ได้รับช่วงต่อของมรดกต้องบอกว่าเรามาเริ่มต้นสมัครและสร้างสร้างตำแหน่งในธุรกิจด้วยตัวของของเราเอง
ใช่ เริ่มตั้งแต่ Star
อืมเริ่มตั้งแต่เป็น
เริ่ม
Star เลย
ครับผม
ครับแล้วก็ตอนนี้มาเป็น Exclusive Paradise แล้ว
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะว่าแล้วเราวางแผนของการสร้างธุรกิจนี้ต่อไปในอนาคตยังไงมาถามน้องน้องน้องนัทน้องนัทคนที่หนึ่งก่อน
น้องนัดหนึ่ง
อ่า
น้องนัดสอง
น้องนัท อ่ามาถามน้องนัทบ้างว่าพอเราเริ่มต้นเอ่อพูดแทนคุณแม่บริการดูแลทีมงานแทนคุณแม่แล้วเนี่ยตอนนั้นเราเริ่มต้นสตาร์ทธุรกิจกิฟฟารีนอายุประมาณสิบเท่าไหร่ครับสิบเอ็ด
สิบสองครับ
สิบสอง สิบสองนี่ยังถือว่าเด็กมาก
ยังสมัครไม่ได้ครับ
ยังสมัครไม่ได้ด้วยแล้วตอนสิบสองเราเริ่มต้นทำงานยังไงเด็กอายุสิบสองเนี่ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่า ก็อย่างอย่างอย่างตัวนัทเองเนี่ยนะครับนัทนัทกับพี่เอกเนี่ยจะอยู่จังหวัดเดียวกัน แล้วก็ วิธีการทำงานของนัทกับพี่เอกจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ครับ
ตัวนัทเนี่ยจะรู้จักสินค้ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะว่ามีการติดตามไปตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นนัทจะพี่เอกเนี่ยจะมีคนก่อน แต่นัทเนี่ยจะมียอดก่อนนะครับ
อืม
มียอดก่อนจากคนที่ไม่ยอมสมัคร รวมถึงจากคนที่เป็นคนเก่าของคุณแม่นะครับซึ่งก็คือการทำยอดของนัทไม่ยากนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวนัทเนี่ยรู้สินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่เอกเริ่มชวนเพื่อน นัทไม่เคยชวนเพื่อนเลยครับ
อืม
นัทเริ่มต้นก็คือแม่เพื่อนเลย
อืม
แม่เพื่อนเลยครับ เพราะว่า
นี่ น้ำคนละ
หลายๆคน
เพราะว่าเพื่อนเด็กไงเพื่อนอายุสิบสองทำอะไรไม่ได้มั้งใช่ป่ะ
ขั้วแล้วคนละขั้ว อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเพื่อนหนูเด็กมากเลยนี่
ใช่ครับแล้วก็คือก็คืออย่างน้อยเด็กๆก็ไม่มีเงินซื้อของอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนเขามักจะบอกกับนัทว่านัทเนี่ยหน้าตาเหมาะกับการเข้าหาผู้ใหญ่มากกว่านะครับพอเข้าหาผู้ใหญ่เราไม่เคยผิดหวังเลยครับ
อืม อืม
เขา เขาสมัครในชื่อเขาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านไประยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับนัทก็ยังคงเหลือแม่เพื่อนกลุ่มเดิมที่เขาสามารถสมัครให้กับลูกเขาด้วยด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็คือการทำงานของนัทเริ่มจากการศึกษาสินค้านะครับ ศึกษาสินค้าอย่างอย่างถ่องแท้แล้วนัทเป็นคนที่ชอบในเรื่องของสินค้ามากๆนะครับ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าพอมีสินค้าอะไรออกมาตัวหนึ่ง เราจะต้องรู้ก่อนคนอื่น เพื่อมีคนมาถาม คือเป็นคนที่ติดคำชมนิดนึงนะครับ ชอบที่จะโดนคนชม เพราะเวลาเวลามีคนมาถามแล้ว นัทตอบได้ เขาจะบอกอุ้ยน้องนัทน้องนัทรู้ได้ไง น้องนัทเก่งจังเลยป้ายังไม่รู้เลยนะครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องรู้สินค้าให้มากขึ้น เพราะว่าแม่ก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งว่าให้เราอยู่พึ่งตัวเองได้ แล้วก็ให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ด้วยครับ
แล้วหลังจากที่น้องนัททำธุรกิจกับป้าป้าขอบคุณค่ะ
อืม ฮะ
น้องนัทก็คือเริ่มจากป้าป้าแหละจริงไหมนะคะแล้วน้องนัททำยังไงให้ป้าไม่ซื้อของแต่ทำงานด้วยเพราะว่าโตมาถึงตรงนี้มีมี
ใช่ครับ
ครับ
มีมีต้องเรียกว่ามีผู้ใหญ่เป็น downline เยอะใช่ไหม
มีทีมงานมี และอยากทำธุรกิจ
ทำไมทำไมถึงพูดให้ผู้ใหญ่อยากทำงานได้ล่ะคะ
อ่าอย่างหนึ่งก็คือด้วยด้วยความที่เขาเนี่ยเอ็นดูเราอยู่แล้วอย่างที่พี่เอกบอกก็คือเมื่อเขาเห็นว่าเด็กคนหนึ่งอยากทำงานนะครับเขาเริ่มอยากรู้ว่างานนี้มันดียังไงเด็กที่มันอายุแค่นี้ถึงได้อยากทำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กเด็กก็คือพ่อแม่จะบอกว่าเรียนไปเลยลูกเรียนไปเลยลูกเดี๋ยวจบแล้วหางานทำแต่ทำไมเด็กที่อายุตอนนั้นเนี่ยเริ่มเข้าสิบห้าแล้วเนี่ยนะครับสิบห้าเริ่มทำงานทำไมถึงเลือกงานก่อนที่จะเลือกเรียนนะครับเขาก็สนใจเราก็ณตัวนัทเองนะครับก็พูดคุยกับเขาในเรื่องของแผนธุรกิจเนี่ยนัทพูดไม่เยอะครับนัทพูดไม่เยอะครับนัทพยายามให้เขามองว่าธุรกิจกิฟฟรีนเนี่ยมันง่ายแล้วก็ก็คือแผนของเราเนี่ยง่ายอยู่แล้วนะครับง่ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนถ้ารู้สินค้ารู้ว่ากิฟฟรีนมีแนวทางของสินค้ายังไงบ้างเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมองออกว่าสินค้าของกิฟฟรีนสามารถทำให้เขาเนี่ยเดินไปสู่ธุรกิจได้ง่ายๆหลังจากนั้นแต่แต่ก็คือต้องต้องขออนุญาตบอกว่า คนที่มาทำธุรกิจกับนัทค่อนข้างจะ กว่าจะเริ่มต้นตัดสินใจทำธุรกิจค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เหมือนนัทเลยครับอยากจะศึกษาสินค้าก่อน
อืม
ศึกษาศึกษาศึกษาบางคนศึกษามาแปดปีครับ
<laughs>
แล้วก็มีคนที่เป็น silver มา สิบสาม ปีก็มีครับคุณหมอแล้วมาตัดสินใจทำเป็น Gold Star เมื่อประมาณปีที่แล้วก็มีครับแล้วก็เขาศึกษาจนแน่ชัดหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็พูดคุย <laughs> แน่ชัดมากเลยครับ
ต้องชัดมากๆเลย
ชัดมาก
ใช่ครับ
นะ
เลย
แจ่มมากเลยครับ <laughs> ก็ก็มีความเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมั่นใจพอเขามั่นใจปั๊บเขาลงทำงานแป๊บเดียวเขาขึ้นเลยครับคุณหมอเออตัวนัทเองก็ถามนะครับว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นตั้งแต่สิบสามปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่ามันยังไม่แน่ชัด
อา
<laughs> ครับ
<laughs>
แต่แต่ก็ทุกคนก็ยังอยู่ในกิฟฟรีนแบบที่ต้องเรียกได้ว่าเขาอยู่กับกิฟฟรีนด้วยความรักกิฟฟรีนครับ
อืม ครับ
ก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นสมาชิกผู้บริโภคอ่ะใช่ไหมคะแต่ก็ใช้ด้วยความรักแต่คงยังดูดูไปก่อนยังไม่ตัดสินใจซึ่งก็เจอเยอะนะใช่ไหมค่ะ
ครับ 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 ทีนี้ทั้งทั้งสองคนทั้งทั้งเอกแล้วแล้วแล้วน้องนัทเนี่ยต้องบอกว่า พอมาทำแบบนี้ความสำเร็จที่ได้หลังจากที่ตัดสินใจเลือกตรงนี้ จริงๆทั้งสองคนเนี่ยนอกเหนือจากหัวใจที่รักในงานของตัวเองแล้วเนี่ยมันเลยสะท้อนมาซึ่งผลลัพธ์เป็นความสำเร็จ อยากจะให้เล่าให้ฟังด้วยว่าพออายุ ไม่มากอายุน้อยๆเริ่มต้นลุยเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นอุปสรรค แต่อยากช่วยเล่าหน่อยว่า แล้วความสุขกับความสำเร็จที่ได้รับหลังจากตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจนี้อย่างเต็มตัวนี่เราได้รับอะไรบ้างฮะ ถามเอกก่อน
<chuckles> อย่างแรกเลยก็คือความสุขในครอบครัวนะครับ
อ่า
ซึ่งผมเองตอนแรกที่ไม่เปิดใจทำธุรกิจเนี่ยจะไม่ค่อยกลับบ้าน จะไม่ค่อยคุยกับพ่อกับแม่นะครับ เพราะว่าพอคุยมันต้องมีคำว่ากิฟฟารีนเข้ามา
<laughs>
คือพอมีคำว่ากิฟฟารีนรู้สึกว่า ไม่อยากคุยแล้วนะครับคุยเรื่องอะไรก็ได้แต่ไม่อยากคุยเรื่องนี้นะครับแต่พอมาทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยความสุขในครอบครัวเริ่มเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับเริ่มกินข้าวด้วยกันนะครับแปดปีไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลย
<laughs>
<laughs> เริ่มกินข้าวด้วยกันเริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นเริ่มมีแนวมีความคิดที่เราตรงกันมากขึ้น
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของส่วนตัวของตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกกับในเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเรามีรายได้ที่โดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับเรามีรายได้ที่รู้สึกจะทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่องเที่ยวต่างประเทศมากกว่าแปดประเทศนะครับกับกิฟฟารีนระยะเวลาเพียงแค่ห้าปี แล้วก็ความฝันที่ที่ตั้งเป้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนคือรถยนต์นะครับกับวันนี้สี่คันนะครับ
อืม ครับ ก็ต้องบอกว่า
สี่คันที่เป็นฝีมือตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่ของคุณพ่อคุณแม่นะใช่ไหมของเขาเอง
ครับ ใช่แต่งแล้วแต่งอีก แต่งแล้วแต่งอีก เห็นพ่อกับแม่บ่นให้ฟัง นะครับ นะครับ แต่งอยู่นั่น แต่เขาก็ไม่ยุ่งเพราะเงินเรา นะครับ เพราะเงินเรา ทีนี้ ทีนี้ถามน้องนัทบ้างว่าลุยมาตั้งแต่อายุ สิบสอง มาจนถึงวันนี้ ผลงานของเราต้องบอกว่าเยอะแหละ เพราะเราเป็นหลักนะเป็นหลัก
น้องนัทอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนปีนี้ ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี่ ครับ เป็นไงบ้างครับ ความสุขความสำเร็จที่ได้รับ
ตัวนัทเองเนี่ยนะครับจะได้ยินคำคำหนึ่งที่เวลาแม่พูดสินค้าเออขอโทษครับแม่พูดถึงกิฟฟารีนทุกๆครั้งที่พูดกับสมาชิกน่าจะได้ยินคำหนึ่งคำว่าอิสระนัทอาจจะคิดแตกต่างกับ วัยวัยเดียวกันนิดนึงนะครับนั่นก็คือ นัทเป็นคนที่รัก นามธรรมที่เรียกว่าอิสระมากที่สุดในชีวิตนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นัทขออิสระไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในครอบครัวนะครับเรื่องของการเรียนการทำงานขอเถอะอิสระนะครับครอบครัวนัทถือว่าให้อิสระค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตัวนัทเองเนี่ยก็คือเงินทั้งหมดที่ได้จากกิฟฟารีนเนี่ยนะครับ นัทไม่ได้แยกออกมานะครับนัทไม่ได้แยกออกมานัทให้รวมอยู่ในบัญชีเดียวกันคือบัญชีของบ้านทั้งหมดนะครับอันนี้คืออย่างหนึ่งนะครับก็คือด้วยด้วยความที่เรามีอิสระเนี่ยนะครับนัทก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าทุกวันนี้ยังเรียนอยู่ปีนี้
อืม
ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยปกติเด็กอื่นเขาต้องจบแล้วครับทุกวันนี้ยังเรียนอยู่เพราะว่าตัวนัทเองด้วยความรักอิสระเราเลือกเราเลือกที่จะเรียนเองตัวนัทเองเลือกงานก่อนเลือกเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนัทมองว่างานกิฟฟารีนเนี่ยให้รายได้ให้อิสระกับเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราได้แล้วเลือกกิฟฟารีนจากนั้นเลือกเรียนถามว่าเป็นคนรักเรียนไหมก็ชอบครับแต่ทำงานดีกว่านะครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับงานกิฟฟารีนเนี่ยครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้นจริงๆนะครับนัทเลือกเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับปีนี้ปีที่ห้าแล้วครับก็ยังพยายามจะจบอยู่นะครับ นะครับแต่แต่จบครับจบครับอีกปีเดียวนะครับ
สบาย ยัง ยังปีเพิ่งเพิ่งปีห้าเอง
เพิ่งปีห้าครับเขาเรียนแปดเขาเรียนแปดปีนะครับ
เพิ่งปีห้าเอง อืมเป็นเรื่องปกติ
อ่าแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คืออ่าความรู้สึกของคนในครอบครัวมากกว่าอย่างที่พี่เอกบอกว่าครอบครัวเราอบอุ่นมากขึ้นเมื่อก่อนแม่นะจะต้องเป็นสาวโรงงานนะครับพ่อจะต้องเป็นช่างก่อสร้าง ทุกๆเช้าอยากให้ทุกท่านฟังตรงนี้นะครับว่าทุกๆเช้าเพราะแม่จะออกตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อเอาเบี้ยขยันนะครับแล้วแม่จะกลับก็คือ ห้าโมงครึ่งไปต่อโอหกโมงครึ่งนะครับกลับถึงบ้านสี่ทุ่มส่วนพ่อเนี่ยนะครับอยู่กับนัดแค่ตอนกลางคืนตอนเช้าไปส่งนัดเสร็จก็ไปทำงานนะครับแล้วก็ เย็นมารับกลับไปถึงบ้านยังไม่ทันเจอแม่ นะครับก็แม่ก็ไปทำงานเสร็จพอเข้านอนปั๊บแม่กลับมาสี่ทุ่มเด็กแปดขวบหลับแล้วครับเด็กแปดขวบหลับแล้วนะครับณตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ว่านัดถึงติดแม่ไงครับคุณหมอนัดถึงติดแม่เพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันแค่วันเดียวแต่ณทุกวันนี้หลังจากที่เริ่มทำธุรกิจกิฟฟรีนมามีความรู้สึกว่าอยู่กับแม่มากเกินไปนะครับ <laughs> อยู่มากเกินไปจนเริ่มมีแบบเอ๊ะไม่ตรงกันแล้วนะครับเริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็สั่งให้คุณพ่อใช้คำว่าสั่งนะครับคุณหมอว่าสั่งให้คุณพ่อหยุดงานเพราะว่างานก่อสร้างเป็นงานที่อันตรายที่สุดนะครับอันตรายที่สุดมันเกิดเหตุได้ทุกเมื่อนะครับก็สั่งให้คุณพ่อหยุดงานมาได้สามปีแล้วแต่ก็ยังแอบไปทำงานอยู่ครับ
อืม ครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ทั้งสองคนนี้กำลังนำเสนอเนี่ยเป็นความสุขกับความสำเร็จอีกแง่มุมหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่ามันมากกว่าคำว่าตัวเลขที่เป็นรายได้นะครับ แต่ทีนี้ทั้งทั้งสองคนนี้เดี๋ยวอีกสักหนึ่งคำถามก่อนที่จะไปหาน้องนัทเล็กนะครับ ก่อนที่จะไปหาน้องนัทเล็ก ต้องถามก่อนว่าวันนี้เนี่ย พี่ๆหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ พี่ๆหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้บาง
ย้ำ
บางท่านก็มีลูกอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน บางคนก็มีคนในบ้าน มีคนในครอบครัว มีคู่ชีวิตที่ บางคนรู้สึกยังไม่เปิดใจอ่ะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่เขาก็ยังไม่เปิดใจเหมือนกันกับที่เราเปิดใจมีไหมครับ อ่าทีนี้สองคนนี้เนี่ยช่วยช่วยเล่าให้ฟังไหมว่าจะมีเทคนิคหรือมีวิธีการอะไรว่าจะทำความเข้าใจกับคนในครอบครัว ให้เขารู้สึกสนใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างน้อย พูดภาษาเดียวกันเป็นคอเดียวกัน อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยคิดว่าเราควรจะคุยยังไงกับคนในบ้าน ให้คนในบ้านรู้สึก เป็นคนคอเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยครับ
หมอว่าเอกจะตอบได้ดีเลยนะ เพราะว่าเอกก็เคยเป็นคนที่คนละคอกับพ่อแม่ใช่ไหมเออ
อ่า อ่าครับ ถ้าจะต้องไปคุยกับคนในบ้านครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าให้ชวนญาติๆมาทำ Giffarine เนี่ย บอกเลยนะครับว่าไม่เคยชวนเลย เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยชวนหมดแล้ว ตลอดระยะเวลาหลาย
<laughs>
ๆ ปีเนี่ย แต่ถ้าพูดถึงจะคุยเรื่องกิฟฟารีนเหมือนกันเนี่ย ผมเองเป็นคนจะพยายามพูดในเรื่องของกิฟฟารีนที่มันสบายๆทำงานสบายๆอิสระ มีรายได้เยอะมีความสุขนะครับ จะไม่คือทุกครั้งที่เขาเห็นผมทุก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 ครั้งที่ญาติหรือน้องหรือที่คนที่ยังไม่เปิดใจเห็นผมจะพูดก็จะคุยเรื่องของเอ่อว่าทำงานอย่างเงี้ยมีความสุขนะมีความสุขยังไง
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศมีความสุขยังไง ได้เงินยังไงมาแต่งรถมาทำรถอย่างเงี้ยครับ จากไหน
พี่พอเข้าใจแล้ว เอกกำลังจะบอกว่าเจอคนที่เป็นญาติ เจอคนที่อยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยเขาต้องเห็นความสุขของเรา
ครับ ครับ
ที่เราได้เข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีน
เพราะ
แต่ถ้าบางท่านที่เปิดใจไม่ได้เป็นไปได้ว่ากลับไปถึงบ้านอาจจะบ่นเยอะไปนิดนึง <laughs> นะ โอ้โหดึก โอ้ง่วง โอ้อย่าเพิ่งคุย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่านั่งมองแล้วมันเห็นแต่ความทุกข์เห็นแต่ความเหนื่อย
ถูกใช่ครับ
ก็เลยไม่อยากไม่อยากเห็นคนที่เรารักต้องทุกข์ต้องเหนื่อย ก็พยายามบอกอย่าทำเลย กลับมาเถอะ อย่าไปประชุมเลยเสียเวลา
อ่าฮะ
เป็นไปได้ไหมครับ
ครับเป็นได้ครับ เพราะว่ากลุ่มกลุ่มญาติหรือกลุ่มคนสนิทจะเป็นคนที่เห็นหรือใกล้ชิดมากที่สุด
ท่าน ครับ
ฉันถึงบอกว่าเป็นคนที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เปิดใจยาก เพราะว่าอาจจะเห็นในช่วงที่ไม่มีความสุขมากกว่านะครับ
อืม ก็เลยฉาย ฉายแต่เฉพาะออร่าของความสุขนะ
อ่าฮะ ออร่า
ลำแสงของความสุขกลับไปที่บ้าน เพราะฉะนั้นท่านเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ เปิดประตูบ้านก็ฮัมเพลง
<laughs>
เข้าไปดูมีความสุขสบายอะไรเงี้ยกลับไปแล้วบอกมันก็จะจะช่วยได้เหมือนกัน ช่วยได้เหมือนกันนะครับอ่าถามน้องน้องนัทบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าตัวนัทเองเนี่ยนะครับก็อ่าสำหรับนัทนัทจะโดนถามบ่อยนะครับเพราะว่าอ่า ป้าป้า <laughs> sideline ป้าทั้งหลายนะครับที่อยู่ในศูนย์หรือต่างศูนย์ก็แล้วแต่เขาจะเห็นนัทตั้งแต่เด็กครับเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยตามแม่ติดสอยห้อยตามตลอดเลยนะครับพอนัททำงานจริงๆเขาก็เริ่มมาถามว่าคือด้วยด้วยตัวที่เขามีลูกเองเขาก็จะเริ่มถามนัทว่าน้องนัททำไงเนี่ยลูกป้าเนี่ยนะบอกให้มันมาประชุมนะมันก็หงุดหงิดใจเออนะครับมีมีเยอะแยะเลยทุกคำถามถามว่าลูกเนี่ยจะทำยังไงให้ลูกเนี่ยหันมาแล้วเป็นเหมือนน้องนัทบ้างนะครับสิ่งแรกที่นัทบอกเลยก็คืออย่าบังคับ
อืม
การบังคับมันเหมือนอะไรที่มันมีการตีกลับของมันเองอะครับบีบเมื่อไหร่มันเด้งเมื่อนั้นเลยนะครับเหมือนกันก็หนึ่งคืออย่าบังคับสองทำให้เขาดูให้เขาเห็นว่าความสุขหรือทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากกิฟฟารีนล้วนๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่นัทตอบบ่อยมากแล้วนัทก็มีความรู้สึกว่าทำไมพ่อแม่ถึงชอบบังคับลูกให้มากิฟฟารีนแทนที่จะทำกิฟฟารีนให้ลูกดู มันมีหลายคนมากครับที่แบบว่าบังคับว่าต้องมากิฟฟารีนนะเนี่ยแม่ทำกิฟฟารีนเอาไว้ให้นะทำเอาไว้ให้เรานั่นแหละไม่ใช่ใคร
อืม
ทำเสียงเหมือนมากเลย
เออ เออ เออ
นะครับ แล้วเนี่ยพอพอลูกได้ยินคำพูดอย่างนี้เนี่ยคุณหมอลูกก็แบบปิดหูปิดตา แล้วก็อยู่ไปแปดปีพออย่างเงี้ยนะครับ จริงๆครับ แต่ว่าถ้าถามถ้าถามนัดจริงๆ
ฟ้อง upline
ได้หลายชิ่งเลย
แต่ถ้าถามนัดจริงๆว่าถ้าถ้าถามว่าจะให้คนที่เรารู้จักคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยเขาหันมาเห็นกิฟฟารีนสนใจกิฟฟารีนยังไงรู้รู้จักรู้สึกดีกับกิฟฟารีนยังไง ก็เหมือนที่พี่เอกบอกว่าพยายามทำให้เราเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยรู้สึกดีกับกิฟฟารีนจังเลย เรามีความสุขกับกิฟฟารีนจังเลย ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรครับ เรามีความสุขอยู่แล้ว เพียงอย่าเอาความทุกข์ออกมาแค่นั้นเอง
ครับ
เหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ก็ยิ้มไว้เดี๋ยวก็หายเหนื่อยจริงไหมครับก็ก็เหมือนกันครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมาจากการที่ว่าทุกสิ่งต้องต้องอิสระและสุขสบายนะครับ แล้วก็มีความสุขกับกับงานที่ทำซึ่งงานของเรามีความสุขอยู่แล้วครับ
ครับ อ่านะครับ <coughs> มาถามน้องเล็กของเรานะครับ น้องน้องนัทน้องนัทสุดท้องของเราเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆตอนนั่งคุยกันก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ของน้องนัทเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เราเองเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดพลิกจุดหนึ่งของชีวิต แต่แต่นัทเองก็บอกบอกกับพี่ว่ามีบางเรื่องที่อยากจะพูดให้ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ได้รับฟังด้วยนะครับ
ครับผมผมก็อยากจะพูดกับเหมือนแบบรุ่นรุ่นเนี่ยรุ่นพี่ๆอ่ะอาจจะใกล้ๆเราแบบเนี้ย
ครับ
ครับผมก็คือชีวิตเราอ่ะอายุยี่สิบสอง
ครับ
เพื่อนยังนั่งเล่นเกมนั่งเล่นเกมยันเช้ากินเหล้าเที่ยวผับแว้นบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คือผมก็จะมีเพื่อนกลุ่มแบบนี้แต่เสร็จทำไมเราต้องมาศึกษากิฟฟรีนทำไมเราต้องมาทำงานทั้งทั้งที่เราเราไม่ชอบอ่ะบางตอนแรกที่ผมคิดนะครับที่แม่ยังแม่ยังอยู่เนี่ยผมไม่ชอบอ่ะ
ครับ
ถ้าให้ผมมานั่งทำงานเนี้ยมันมันไม่ใช่ตัวเราอะเราอยากใช้ชีวิตของเราให้มันคุ้มก่อน
ครับ
ครับผมก็เลยคิดแบบนั้นแต่พอพอได้ได้ประสบการณ์จากพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่ก็ทำงานตั้งแต่อายุเท่าเนี้ยแต่ถึงเวลาพี่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบความสุขความสบายเท่านั้นแต่ถึงเวลาอายุสามสิบเนี่ยพี่รายได้เยอะกว่าเพื่อนๆทุกคนพี่แบบว่ามีความสำเร็จกว่าเพื่อนแต่เพื่อนทุกคนเนี่ยอายุสามสิบมันใช้ชีวิตไปหมดแล้วชีวิตของเขาความสนุกมันหมดไปแล้วเหลือแต่ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆก็ถ้าสำหรับผมผมก็คิดว่าเออเนี่ยเราทำตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเราไปสบายตอนแก่ดีกว่าเรารีบทำตอนนี้ดีกว่าครับ
อืม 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 อ่า แล้วน้องน้องนัทบอกว่าจะบอกว่าบางคนที่นัทรู้จัก
อ๋อ ครับผมก็คือผมอะโชคดีที่แม่มอบมรดกตรงนี้ไว้ให้แต่เพื่อนๆพี่ๆอะโชคดีกว่าที่ยังมีคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆและทำกิฟฟรีนร่วมกับคุณแม่ได้ครับผม
อืม ก็เป็นความรู้สึกของทั้งสามคนนะครับ คุณหมออยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติม
หมอก็จะบอกว่า จะบอกทั้งสามท่านว่าหมอรู้จักคุณแม่ของทั้งสามท่านนะคะนะคะหมอรู้จักคุณแม่ของน้องเอกเป็นคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดใน Giffarine และอย่างน้อยที่สุดก็คือสิ่งที่ได้เห็นก็คือการถ่ายทอดความรักจาก Giffarine ไปสู่น้องเอกถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตวัยรุ่นแล้วมองไม่เห็นแต่ในที่สุดเขาก็คิดเองจากความรักที่มีนะคะส่วนคุณแม่ของน้องนัทเนี่ยก็ต้องเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ Giffarine ตั้งแต่วันแรกที่เปิดบริษัทก็ว่าได้นะคะแต่หมอไม่เคยรู้ว่าคุณแม่จะมีลูกที่น่ารักแล้วก็กตัญญูขนาดนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่าทุกๆคำพูดและทุกๆอนูนั้นก็คือคนที่มีหัวใจของ Giffarine เต็มร้อยใช่ไหมคะนะคะทั้งหมดนี้มันเกิดจากความรักใน Giffarine ที่คุณแม่ได้ถ่ายทอดให้และความดีงามของตัวเด็กเองด้วยนะคะและท้ายที่สุดสำหรับคุณน้องนัทเนี่ยหมอก็จะบอกว่าหมอเสียใจมากที่สุดนะคะที่น้องนัทเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณแม่ในขณะนี้แต่หมอเชื่ออะไรอย่างหนึ่งว่าคุณแม่ของน้องอยู่บนสวรรค์และมองมาที่น้องนัทด้วยความภูมิใจและด้วยความสบายใจจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าคงไม่ต้องห่วงน้องนัทไม่ได้อยู่คนเดียวใน Giffarine แต่น้องนัทมีพวกเราทุกคนในกิฟฟารีนใช่
มีครอบครัวใหญ่ขนาดนี้อยู่
อ่
ไหมคะใช่ไหม
แล้วครับ
า
คะค่ะ ที่หมออยากจะพูดอีกคำหนึ่งก็คือว่าทำไมเราจึงมีเสวนาในวันนี้นะคะเพราะหมออยากจะตอกย้ำทุกท่านนะคะว่า สิบหก ปีใน Giffarine เนี่ยสิ่งที่หมอได้สร้างมาเสมอก็คือหมออยากจะให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างและมีโอกาสจะได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของมีโอกาสจะมอบสิ่งที่ตัวเองได้สร้างให้กับคนที่ตัวเองรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวันของโอกาสที่ดีที่สุดในการสร้างเครือข่ายที่เราเป็นเจ้าของจริงๆเราทุกคนเป็นเจ้าของ Giffarine ใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เชื่อว่า หนังสือสามเล่มนี้เป็นหนังสือที่สวยงามที่สุดจริงไหมคะนะคะและคงจะเป็นหนังสือที่ให้ความรู้และให้ความรู้สึกที่ดีๆหลายๆอย่างกับพวกเราค่ะ
ครับ เราพูดกันมาโดยตลอดตอนที่บรรยายแผนการตลาดนะครับ นับตั้งแต่ปีแรกของ Giffarine เปิด คุณหมอก็บรรยายแผนการตลาดว่าธุรกิจของเราสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ ผมเชื่อว่าพวกเราก็คงพูดประโยคนี้กันมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เรารอคอยเหลือเกินนะครับ ที่จะมีวันหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าเรามีตัวอย่างของของมรดกที่ที่คุณพ่อคุณแม่ได้สร้างไว้ให้ และวันนี้เนี่ยเราก็มีตัวอย่างดีๆนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าความตั้งใจของทุกๆท่าน ที่ท่านตอกย้ำกับ downline ตอกย้ำกับผู้มุ่งหวังว่าท่านทำธุรกิจนี้เพื่อเป็นมรดกแก่ทายาทของท่านเองเนี่ยท่านเชื่อมั่นได้ว่าท่านได้ตัดสินใจถูกแล้ว และท่านได้อยู่ในธุรกิจที่จะสามารถส่งต่อมรดกนี้ให้กับทายาทของท่านได้อย่างเรียกว่าพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ การเสวนาในวันนี้ก็คงต้องเสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าคงได้เชิญน้องๆทั้งสามคนมาอีก และก็เชื่อว่าทั้งสามคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำสถิติเป็น Diamond Grand Paradise ที่อายุน้อยด้วยเช่นกันนะครับ
ที่อายุน้อยที่สุดค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณหมอด้วยนะครับ ขอบคุณน้องทั้งสามคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ